คลิปนี้จะมาเล่าประเภทของใต้ตาดำสามชนิดนะครับ แล้วก็วิธีแก้ไข ใครมีปัญหาใต้ตาดำอยากให้ดูคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ผมบูมนะครับจากเพจ JapanSalaryman นะครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับช่อง JapanSalaryman ในช่วงสุขภาพญี่ปุ่นกับคุณบูมนะครับ เป็นช่วงที่นำเรื่องราวน่าสนใจนะครับ เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพจากประเทศญี่ปุ่น มาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ แล้ววันนี้เรื่องที่จะมาเล่าเนี่ยถือว่าเป็น topic ยอดฮิตนะครับ ที่ผมเคยลงใน Twitter และ Facebook JapanSalaryman แล้วคนแชร์เป็นจำนวนมากเลย เรื่องที่ว่านั้นก็คือเรื่องปัญหาใต้ตาดำหรือใต้ตาคล้ำนะครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้น่าจะมีปัญหานี้อยู่เนาะไม่มากก็น้อยตัวผมเองเนี่ยก็มีปัญหาใต้ตาดำเหมือนกันนะครับ เวลาอัดคลิปที่แล้วเนี่ยมีคนทักมาเหมือนกันผมดูตัวผมเองในกล้องนะครับ ผมก็รู้สึกว่าใต้ตาผมเนี่ยคล้ำเหลือเกินนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเกิดจากการที่ผมนอนดึกนะครับ มันก็เลยใต้ตาคล้ำแล้วก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับ ว่าปัญหาใต้ตาดำเนี่ยหรือใต้ตาคล้ำเนี่ยคือปัญหาของมวลมนุษยชาติเลยนะครับหลายๆคนบอกนะครับว่าแค่มีปัญหาใต้ตาคล้ำเนี่ยจริงๆแล้วจากที่อายุไม่เท่าไหร่นะครับ แต่พอใต้ตาคล้ำขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้ภาพรวมของหน้าตาเราอะดูแก่ตัวลงนะครับ ฉะนั้นใต้ตาดำเนี่ยถือว่าเป็นปัญหาที่สำคัญมาก แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะแก้ไขนะครับ ซึ่งจากสถิตินะครับในประเทศญี่ปุ่นเองก็บอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของคนญี่ปุ่นที่บรรลุนิติภาวะไปแล้วหรืออายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปแล้วนะครับ ก็ประสบปัญหานี้นะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าปัญหาใต้ตาคล้ำมีกี่ประเภท มาเริ่มได้เลยครับ ใต้ตาคล้ำประเภทที่หนึ่งนะครับ ในภาษาญี่ปุ่นเราเรียกว่าอาโอคุมะนะครับอาโอคุมะเนี่ยแปลเป็นภาษาไทยว่าใต้ตาคล้ำสีน้ำเงิน โดยสาเหตุหลักๆนะครับ เกิดมาจากการที่เส้นเลือดนะครับ บริเวณใต้ดวงตาเนี่ยไหลเวียนไม่ดี สีน้ำเงินที่ว่าก็เกิดจากสีของหลอดเลือด หรือเส้นเลือดของเราเองที่มีอาการคล้ำลงเลยมองเป็นสีน้ำเงินนะครับ สาเหตุที่เลือดไหลเวียนไม่ดีก็อาจจะเกิดขึ้นจากการนอนพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับ หรือคนที่เกิดอาการเครียดนะครับ เครียดจัดเนี่ยมันก็จะส่งผลกับใต้ตาตรงนี้นะครับ วิธีสังเกตนะครับว่าคุณมีปัญหาใต้ตาคล้ำแบบอาโอคุมะหรือใต้ตาคล้ำสีน้ำเงินหรือไม่นะครับ เขามีวิธีสังเกตว่าให้ลองเอามือนะครับ เอานิ้วชี้สองอันนี้ครับ แล้วก็ ไปทางด้านข้างนะครับ ถ้ามันสีอ่อนลงนะครับ ก็มีความเป็นไปได้นะครับ ว่าคุณมีปัญหาใต้ตาคล้ำแบบสีน้ำเงินนะครับ แต่ถ้าใครพักผ่อนไม่เพียงพออยู่แล้วนะครับ ก็มีแนวโน้มสูงครับว่าเป็นชนิดนี้นะครับใต้ตาคล้ำประเภทที่สองนะครับ เราเรียกว่าฉาคุมะนะครับ ฉาคุมะเนี่ยแปลว่าใต้ตาคล้ำสีน้ำตาลนะครับ ปัญหาใต้ตาคล้ำสีน้ำตาลเนี่ยต้องบอกว่ามันค่อนข้างใกล้เคียงกับใต้ตาคล้ำสีน้ำเงินนะครับ มองไม่ค่อยแตกต่าง แต่จริงๆแล้วสาเหตุหลักของการเกิดปัญหาใต้ตาคล้ำสีน้ำตาลเนี่ยเกิดจากที่เราเนี่ยเอามือไปขยี้ใต้ดวงตาบ่อยนะครับ หรือว่าถ้าใครแต่งหน้าแล้วก็ไปสัมผัสบริเวณใต้ดวงตามากจนเกินไปนะครับ บริเวณผิวหนังตรงเนี้ยอาจจะเกิดการบอบบางหรือเสียหายหรือช้ำได้นะครับ ซึ่งตรงนี้มันจะเกิดการสร้างเม็ดสีเมลานินมากขึ้น ทำให้เกิดความหนาในบริเวณนี้นะครับ เขาถึงเรียกว่าใต้ตาคล้ำสีน้ำตาลนั่นเองครับ ฉะนั้นนะครับใครที่รู้ตัวว่าเป็นคนชอบขยี้ตาเป็นภูมิแพ้บ่อยนะครับ แล้วก็เกิดอาการที่แบบเอามือมาขยี้ขยี้ขยี้บ่อยๆอย่างเงี้ยครับ ก็มีโอกาสว่าใต้ตาคล้ำของคุณเนี่ยเป็นประเภทใต้ตาคล้ำสีน้ำตาลนั่นเองหรือชักคุมะนะครับ ต่อไปนะครับเป็นประเภทใต้ตาคล้ำชนิดที่สามนะครับ เราเรียกว่าคุโรคุมะนะครับ หรือว่าใต้ตาคล้ำสีดำนะครับ ซึ่งปัญหานี้เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมากนะครับสำหรับคนที่เริ่มมีอายุมากขึ้นนะครับคุโรคุมะเนี่ยเป็นอาการที่ว่า ตรงใต้ตาเราเนี่ยเกิดอาการหย่อนยานมากขึ้นนะครับ หรือว่ากล้ามเนื้อตรงบริเวณดวงตาตรงเนี้ยมันไม่ได้แข็งแรงเหมือนก่อนนะครับ เมื่ออายุเราผ่านไปนะครับ เวลามันหย่อนยานมันจะเกิดเป็นเงา พอมีเงา มันก็เลยดูมีลักษณะคล้ำนะครับ วิธีสังเกตคนที่มีลักษณะใต้ตาคล้ำแบบคุโรคุมะนะครับ เขาบอกว่าให้ ใช้กระจกนะครับ ถ้ามีกระจกนะครับ ให้เอากระจกออกมานะครับ ให้ดูกระจกนะครับ แล้วก็ให้มองไปทางบนเยอะๆครับ มองอย่างนี้นะครับ ถ้ามองแล้วเนี่ย ตรงบริเวณนี้มันหายคล้ำก็แสดงว่าคุณอาจจะมีปัญหาใต้ตาคล้ำสีดำก็ได้นะครับ การมองกระจกแล้วมองแบบเชิดๆอย่างเงี้ยครับ เป็นการทำให้ ผิวหนังตรงบริเวณนี้ตึงนะครับ ฉะนั้นถ้ามันตึงแล้วสีดำสีคล้ำหายไป แสดงว่าคุณมีปัญหาในเรื่องของใต้ตาคล้ำสีดำนั่นเองครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับกับใต้ตาคล้ำทั้งสามชนิดนะครับ ชนิดที่หนึ่งคือใต้ตาคล้ำสีน้ำเงินหรือเอาคุมะนะครับ ชนิดที่สองคือชักคุมะหรือใต้ตาคล้ำสีน้ำตาล และใต้ตาคล้ำชนิดสุดท้ายคือใต้ตาคล้ำสีดำนะครับ หรือคุโรคุมะนะครับ น่าจะทราบเลยนะครับว่าแต่ละชนิดเป็นยังไงบ้าง แล้วอาจจะเริ่มมองเห็นแล้วจริงๆแล้วเราเป็นใต้ตาคล้ำประเภทไหนนะครับ ฉะนั้นผมก็จะมาเล่าต่อนะครับในเรื่องของวิธีการแก้ไขปัญหาใต้ตาคล้ำประเภทต่างๆ ถ้าเพื่อนๆเป็นปัญหาใต้ตาคล้ำสีน้ำเงินที่เกิดจากอาการนอนพักผ่อนน้อยมีความเครียดสูงเนี่ย มันก็จะมีวิธีการแก้ไขของใต้ตาคล้ำสีน้ำเงิน สีน้ำตาลก็มีของสีน้ำตาล แล้วก็สีดำก็มีของสีดำนะครับ งั้นไปเริ่มกันครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าวิธีการแก้ไขปัญหาใต้ตาคล้ำในแต่ละประเภทนะครับ ควรจะทำยังไงบ้าง สำหรับคนที่ฟังมาตอนต้นคลิปนะครับ แล้วเข้าใจว่าตัวเองเนี่ยมีปัญหาใต้ตาคล้ำสีน้ำเงินนะครับ อยากให้ใช้วิธีแก้ไขปัญหาตามนี้ครับ อุปกรณ์ก็มีแค่นี้ครับ เป็นผ้าขนหนูนะครับ ใช้ผ้าขนหนูทั้งหมดสองผืนนะครับ ผืนแรกเนี่ยก็จะเอาไปชุบน้ำนะครับ แล้วก็แช่ไว้ในตู้เย็นทิ้งไว้นะครับ ให้มันเย็นๆนะครับ ส่วนอีกผืนนึงเนี่ยก็เอาไปชุบน้ำเหมือนกันนะครับ แล้วก็เอาไป ไว้ในไมโครเวฟนะครับ อาจจะตั้งประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย วัตต์นะครับ สักประมาณ สามสิบ วินาทีถึงหนึ่งนาทีให้มันอุ่น เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยก็เอาให้เอาผ้าขนหนูที่เป็นผ้าขนหนูแบบอุ่นๆนะครับ มาประคบที่ดวงตาในลักษณะนี้ครับ ทำแบบนี้นะครับ เป็นเวลาหนึ่งนาที พอหนึ่งนาทีเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้เอาผ้าขนหนูอีกอันหนึ่งที่แช่ตู้เย็นทิ้งไว้นะครับ มาประคบเย็นอย่างนี้อีกหนึ่งนาทีนะครับทำแบบนี้สลับสลับกันไปจนครบสิบนาทีถือว่าเสร็จสิ้นนะครับ ฉะนั้นใครที่มีปัญหาในเรื่องของใต้ตาคล้ำสีน้ำเงินให้ลองทำวิธีนี้ดูนะครับ ในส่วนของคนที่มีปัญหาใต้ตาคล้ำสีน้ำตาลนะครับ หรือชักคูมานะครับ วิธีการแก้ไขที่แนะนำก็จะเป็นการบำรุงใต้ตาในบริเวณนี้นะครับ โดยเน้นย้ำให้ใช้โลชั่นที่มีส่วนผสมของวิตามิน อี นะครับ ทาตรงบริเวณนี้นะครับ และที่สำคัญคือพยายามป้องกันนะครับ อย่าเอามือไปขยี้ตาให้บ่อยๆนะครับ จะได้ไม่เกิดอาการบอบช้ำบริเวณใต้ดวงตานะครับ ส่วนสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่มีปัญหาใต้ตาคล้ำแบบสีดำนะครับ ซึ่งอาจจะเกิดจากการหย่อนยานของผิวหนังบริเวณนี้นะครับ หรืออาจจะมีไขมันมากเกินไปทำให้เกิดการหย่อนยานได้ วิธีการแก้ไขปัญหาคือการบริหารกล้ามเนื้อบริเวณรอบดวงตาครับ ให้มีความตึงมากขึ้น ฉะนั้นคนที่มีปัญหาใต้ตาคล้ำสีดำนะครับ ก็จะให้ปฏิบัติตามวิธีการบริหารที่ผมกำลังจะสาธิตดังต่อไปนี้นะครับ ข้อหนึ่งนะครับ ให้ทำปากเป็นรูปตัวโอ เป็นการยืดกล้ามเนื้อด้านบนและด้านล่างของใบหน้านะครับ ให้มันตึงมากขึ้น แบบนี้นะครับ ข้อสองนะครับ ต่อเนื่องจากท่าเมื่อกี้ที่ทำปากเป็นรูปตัวโอแล้วเนี่ย คราวนี้เขาให้พยายามเหลือกตาขึ้นด้านบนนะครับ ซึ่งการที่เราเหลือกตาขึ้นด้านบนแล้วเนี่ย ผิวหนังบริเวณนี้จะตึงขึ้นนะครับ เป็นการบริหารกล้ามเนื้อบริเวณใต้ตาส่วนนี้นะครับ แบบนี้ครับ ส่วนข้อที่สามนะครับ ต่อเนื่องจากเมื่อกี้เลยครับ หลังจากที่ทำตัว โอ แล้ว แล้วก็เหลือกตาไปด้านบนแล้ว คราวนี้ข้อสามคือให้รู้สึกว่าตอนนี้มันมีแสงแดดจ้าอยู่ด้านหน้านะครับ เขาให้ทำตาหลีตาลงมานะครับ เป็นโค้งอย่างเงี้ยครับ ทำแบบนี้ครับ สามถึงห้า ครั้งด้วยกันนะครับ แล้วก็ไปสู่ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็คือ ให้หลับตาให้สนิทนะครับ แล้วก็ค่อยลืมตานะครับ หมดไปแล้วนะครับกับ สี่ ขั้นตอนการบริหารกล้ามเนื้อรอบดวงตาสำหรับคนที่มีปัญหาใต้ตาคล้ำแบบสีดำนะครับ ซึ่งการบริหารแบบนี้จะช่วยทำให้กล้ามเนื้อรอบดวงตาเนี่ยตึงมากขึ้น บริเวณตรงนี้ที่อาจจะเคยหย่อนยานจนกลายเกิดเป็นเงาให้เป็นสีดำเนี่ยอาจจะหายไปได้ ฉะนั้นก็เน้นย้ำนะครับให้คนที่มีปัญหาใต้ตาคล้ำสีดำเนี่ยบริหารแบบนี้ทุกๆวันนะครับ อาจจะก่อนนอนก็ได้ พอทำไปเรื่อยๆเนี่ยก็อาจจะช่วยให้คุณแก้ไขปัญหาใต้ตาคล้ำสีดำได้สำเร็จครับ จบไปแล้วนะครับกับ สาม ประเภทใต้ตาคล้ำนะครับ ใต้ตาคล้ำสีน้ำเงิน สีน้ำตาล แล้วก็สีดำ พร้อมวิธีแก้ไขทั้ง สาม ประเภทนะครับ ฉะนั้นก็อยากให้เอาไปปรับใช้นะครับกับปัญหาที่คุณเจออยู่นะครับ ยังไงถ้าลองใช้แล้วพบว่าแก้ไขปัญหาได้สำเร็จเนี่ยฝากคอมเมนต์นะครับไปด้านล่าง หรือว่าถ้าใครอยากจะแชร์ให้เพื่อนๆนะครับที่มีปัญหาใต้ตาคล้ำหรือว่าครอบครัวก็ได้ หรือว่าคนที่คุณรักก็แชร์กันให้เยอะๆนะครับ ขอฝากคลิปของ JapanSalarymanTV กับช่วงสุขภาพญี่ปุ่นกับคุณบูมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ ใครมีปัญหาใต้ตาคล้ำขอให้ปัญหาใต้ตาคล้ำนี้หายไปจากตัวคุณตลอดไปครับ แล้วพบกันตอนหน้า สวัสดีครับ ยังไงก็ขอฝากช่อง JapanSalarymanTV นะครับ ผมจะพยายามเอาสาระดีๆจากประเทศญี่ปุ่น รวมถึงเรื่องราวสุขภาพจากประเทศญี่ปุ่น มาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับประโยชน์กัน แล้วเจอกันตอนหน้า สวัสดีครับ